สวัสดีค่ะแม่
อืม
เช้าวันที่17ธันวาคมเนาะ2566อันนี้กินอะไรขอดูหน่อย
กาแฟ
กาแฟมอคโคน่าใส่กับอะไรนะแม่เน็ต
งาแต่งา
ใส่งาธัญพืชเนาะ
อืม
งาเป็นกระปุกซื้อมานั่นบ่
อืมเป็นกิโลซื้อเป็นกิโล
อ๋องา อ๋อ งาบุบแตกอะไรเขานี่แหละ แล้วก็ใส่เน็ตวิต้าไหม เหรอ อ๋อ กินข้าวอร่อยไหมแม่
พอกินได้อยู่ข้าว
กินขนมปังอะไรอ่ะบิชชิน
อ่า
บิชชินกินขนมปังบิชชิน
สองอัน
แข็งแรงดีเนาะ โอ้ตายละกล้องไปโดนอะไรไม่รู้มัน กล้องดับ โอ้กล้องมันปรับ มือไปโดนมัน โอ้นี่ขนมปังกินเช้าหนึ่งกี่ชิ้นขนมปังแม่2ชิ้นแค่นั้นน่ะ
สอง อืม
อันนี้กับข้าวคุณยายเด้อนี่
อืมข้าวกินหน่อย
กับข้าวคุณยายเขาทำเสร็จแล้ว
ทำ
ไหนขอดูมีอะไรมั่ง
อืม
โอ้ย
อืม
มีไข่น้ำ
อืม
ปลาต้มหม้อปลาร้าเขาอุ่นเขาเข้าตู้เย็นแม่
ไม่เสียบอกแต่เมื่อวาน
อันนี้ก็มีหยวกแม่หยว
อืม
กกับส้มผักกาดเขียวไม่หยวกเขาเข้าตู้เย็นไว้
มันขึ้นบาไหม อืม
นี่ก็แก
อืม
งอะไรแม่ใส่บัก
ไม่รู้ประเพลินบางทีประเพลินเขาทำเขาก็มาให้
ใส่เห็ดด้วยเด้อ แกงใส่เห็ดแล้วก็มีหอยดอง ปลาร้าขาดไม่ได้คือปลาร้า นี่อาหารกับข้าวเช้านี้ของคุณยาย
อืม
ต้องปิดฝาชีไว้เพราะว่าแมลงวันเนาะแม่เนาะ
อืม
แมลงวันลง กินขนม
ข้าวครอบนี้นั่ง
ดื่มน้ำกี่แก้วแม่
ผู้ขายแก้ววันื่
ด มน้ำก่อน
ก่อนสองแก้ว
พุ่น น้ำอุ่นผสมเนาะนี่
มากินอีกเดี๋ยวกินนี่แก้ว
ใส่อะไรนี่ดาวอินคา
อืม
น้ำชงน้ำชาใส่เหยือกใส่ ดาวอินคา กินข้าวกับพอแซบอยู่เนาะ
อืม
ไม่ทิ้งข้าว ไปกินอาหารแปลกๆนอกบ้านกลับมาก็ต้องกินข้าวเนาะ
อืม
เมื่อวานไปปาจีน
นี่ของท้อง
แม่ นวด นั่งนวดเก้าอี้สบายไหม
สบายอยู่เขาทำเขา
ที่โรบินสันเนาะปาจีนแม่ไปเจออีกมุมหนึ่งเป็นไงมีนวดมือด้วยเอาแขนใส่ด้วย
ก็ อืม แขนใส่
เดี๋ยววันหน้าไปเนาะ
อืม
ใครเข้าเมืองขอติดรถเข้าไปเด้อบอกไปนั่งเก้าอี้นวด <laughs> หยอดทีละ20 บาท
ไปกลับไป
<laughs> หยอด20 บาทแบงค์ก็ดีแต่10 นาที10 นาที20 บาท ถ้า60 นาที กี่บาท120โอ้โหใช่เหรอ10 บาท10 บาท ก็ว่าไปก็หยอดไปก็ดีเด้ เก้าอี้นวดตัวหนึ่งก็หลายบาทนะแพงอยู่
ก็ทำเขาเลยนะ
อันนี้มาบ้านดงบัง ดงบังปราจีนบุรีขายต้นไม้ ไม้ดอกไม้ประดับนี่มองออกจากหน้าต่างไปนู้นมีเขา นู้นเขาอะไรฮึแม่
ไม่รู้
มีคนทำสวนไหม
นี่
เขาแบบนั้นมีเจ้าของไหมแม่
ต้นไม้ต้นอะไรเต็มเลย
แม่มันมีเจ้าของไหม
มันมีตัวข้าที่ข้างเขามี
ใช่หลังขอนขว้างไหมแม่เขานี้ใช่หลังขอนขว้างไหม
อืม เลยเข้ามาอีก
อ้าวมันอยู่มุมตรงไหนอะ
มันอยู่ตรง อะไรเขาเรียกเขาอะไร
น้ำตกเหรอที่เราไปเขาตะคอบ่
เออโรงพักเขาน่ะนะ
อ๋อมุมโรงพักเหรอ ขอนขว้างห้วยเกษียณบ่
อืม
อันนี้บานน้องชาย
เราไปนี่ก็คือ้ 5 กิโล
อันนี้ในครัว อันนี้บรรยากาศในครัวเนาะ บรรยากาศในครัวหลังบ้านเขา บ้านน้องชาย ไฟต้องเปิดให้แม่แม่บอกมองไม่เห็นเนาะแม่เนาะ เออนี่บรรยากาศเขา นี่รอบนอกหลังบ้าน อันนี้บ้านคนอื่นต่างหาก เขาก็ติดกันเนาะเขาอยู่กันเป็นพี่น้อง5 หลังคาเรือน อันนี้หลังนึง เป็นบรรยากาศเขาก็ทำฝาเงิบขึ้นแบบนี้ก็ดีเนาะแม่เนาะ เออนี่บ้านเขา มีติดแอร์ก็ว่าไป คุณยายก็นั่งอยู่นี่ <laughs> คุณยายนั่งกินกาแฟ อันนี้หนึ่งหลัง อันนู้นสองหลังนู้นบ้านคุณตาเทียม บ้านพ่อเขา เออ อันนู้นอีกหลังนึง ในบริเวณเดียวกันเนาะไม่มีรั้ว แล้วก็เดินมาอีกนี่ก็อีกหลังนึง นี่เขาก็จะมีไม้เตรียมออกละ นี่อีกหลังนึง หนึ่ง เดี๋ยวนะหนึ่ง สองสาม สี่สี่หลังคาเรือนเลยบ้านคุณตาไปมีอีกหลังหนึ่ง บ้านลูกสาวบ้านแม่น้องเนเน่ บ้านแม่น้องเนเน่นี่บ้านนโม เออนี่บ้านนเพลินก็ว่าไป อันนี้ต้นไม้นะคะคุณนี่เขาปลูกไว้ขายเวลานั้นเดี๋ยวเขาก็ขุด เขาเรียกอะไรเนี่ย ดอกแก้ว เนี่ยเขาก็จะบำรุงปรุงแต่งเนาะ เนี่ยเยอะค่ะก็จะเป็นดงอย่างเงี้ย ดงต้นไม้เขา เนี่ยอันนี้รอขึ้นละ เซตนี้รอขนย้าย หูอันเนี้ยนะ คุณ มีอันนี้ด้วย เนี่ยเขาก็จะห่อไว้อย่างเงี้ยค่ะ <coughs> อากาศเย็น เนี่ยทำการห่อล้อมพร้อมลงปลูก ไม่มีการตายค่ะ เขาจะประมาณว่า 100% ติด 100% อันนี้ต้นอะไรไม่รู้อะไม่รู้จัก เนี่ยพอถ้าขึ้นรถเขาก็จะห่อสแลนใหญ่ มีหน่อไม้ไหมเนาะ เนี่ยเขาก็จะมีหน่อไม้ ก็เยอะค่ะ ก็เป็นที่แบบพี่น้องอยู่กันเนาะ แม่อยู่ก็โอเคแม่ก็มีคนดูแล คนหนึ่งไม่อยู่ก็คนหนึ่งอยู่ ก็มามุมนี้ก็จะเป็น ขออนุญาตถ่ายนะเขาไม่อยู่กัน มาเที่ยวหาแม่ถมเนาะ แม่ก็เท่ากับว่า80 85เต็มเข้า86 86เต็มนี่หน้าบ้านเขา ที่นั่งกินเมี่ยงกันเมื่อคืน อันนี้ที่อบ โอ่งอบหมูอบไก่เขานี่นั่งกินข้าวหน้าบ้านกัน ก็จะประมาณนี้ ก็บรรยากาศดีก็มีไฟติดไฟไว้เนาะ ก็อยู่ประมาณนี้ตอนเย็นเขาก็จะรวมกันที่นี่ โต๊ะคนโตโต๊ะเด็กเขาก็จะเพิ่มโต๊ะขึ้นมา อันนู้นต้นกระท้อนยังไม่ออกถ้าออกก็จะเยอะมาก ก็จะบรรยากาศประมาณนี้หน้าบ้านเดินอ้อมหลังบ้านได้ เข้าครัวหลังบ้านประมาณอย่างนี้ อันนี้เตาปิ้งย่างเขาจะวางเป็นเซตเลยนะคะคุณ อันนี้ทุเรียนรอลงดิน เขากำลังจะรอลงดินกัน กำลังบำรุง ทำหลุมเนาะ เนี่ยก็จะประมาณเนี้ย ก็อยู่กันอย่างเงี้ย ก็ดีค่ะนี่ผัก นี่การปลูกผัก กำลัง สับแปลงใหม่เนาะนี่ แปลงผักสลัดนี่ผักชี สะระแหน่ผักแพรว ผักกินเมี่ยงเนาะอ้าว ตัวนี้ก่อบล็อกเลยนี่นานี่ ก่ออิฐบล็อกเลย ทำอิฐบล็อกคือเขาไม่ได้ใช้ แบบนี้เนาะ ก่ออิฐบล็อก เขาก็จะลงดิน ผักสลัดก็จะเยอะมากมุมนู้นนะคะ เยอะอยู่เมื่อคืนกินเมี่ยงกันกินเมี่ยงหลายวันติดผักเป็นถาดๆก็อย่างเงี้ยค่ะก็โอเคอยู่ บรรยากาศร่มรื่น แม่ก็จะอยู่อย่างเงี้ยเช้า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 เย็นเย็น นั่งเล่น อากาศดี โอเคค่ะ